กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาอยู่ด้วยกันในหัวข้อการบริหารงานด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลค่ะ ในหัวข้อเดิมนะคะ ภาวะผู้นำทางวิชาการและวิชาชีพอาชีวศึกษาค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าการบริหารงานด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลนั้นมีอะไรบ้างนะคะ ข้อ 1 ค่ะ การวิเคราะห์สถานการณ์และกำหนดแนวทาง อันนี้คือ how to นะคะ เราจะมาประเมินสภาพแวดล้อมและความพร้อมกันค่ะ มีการกำหนดวิสัยทัศน์และเป้าหมายร่วมกันนะคะ รวมถึงการวางแผนกลยุทธ์ร่วมกันค่ะ ข้อ 2 เราจะขับเคลื่อนการทำงานร่วมกันด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลนะคะ Key Success Factor ค่ะ จะประกอบไปด้วยการนำระบบการทำงานร่วมกันมาใช้นะคะ การจัดการเรียนการสอนแบบดิจิทัล การนิเทศและการกำกับติดตามด้วยเทคโนโลยีค่ะ ส่วนข้อ 3 จะเป็นผลลัพธ์ที่คาดว่าจะได้รับคือ outcome นะคะ จะประกอบไปด้วยดังต่อไปนี้ค่ะ quantity นะคะ ก็คือการเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารงานค่ะ quality คุณภาพของการเรียนการสอนที่สูงขึ้นค่ะ time ก็คือการลดเวลาการทำงานในการบริหารจัดการนะคะ และ Ethics ตัวนี้นะคะ จะเป็นการส่งเสริมจริยธรรมในการใช้เทคโนโลยีค่ะ ส่วนข้อ 4 นะคะ จะเป็นแนวทางการวิเคราะห์ Key Success Factor ค่ะ จะได้แก่การมีส่วนร่วมของบุคลากรค่ะ การพัฒนาทักษะด้านดิจิทัล และสุดท้ายคือการติดตามและปรับปรุงนะคะ หวังว่าข้อเสนอที่ให้ไปในวันนี้นะคะ การบริหารงานด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลในสถานศึกษา จะสามารถนำไปใช้เป็นประโยชน์ได้นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ